Well, baby, put it yours. Block it, but it just like that. Block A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  block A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 .
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เจริญพรลูกๆอันเป็นที่รักนะโมสามจบต้องกันได้ไหมเอ่ย
ได้ครับพระอาจารย์
ไหนลองต้องดู
นะโมนะโมนะโม
นั่นไง จำไว้นะลูก หน้าที่สาวกที่ดีของพระพุทธศาสนาอย่างน้อยๆเราจะต้องเรียนรู้พื้นฐานว่ามีอะไรบ้าง เช่นหนึ่งเกื้อกูลพระคือการอนุเคราะห์สงเคราะห์พระสงฆ์ในทางพระพุทธศาสนาเช่นจีวรพระเอกเนี่ย
แหกคืออะไรครับพระอาจารย์
แหกก็คือขาดไงลูก สองกระทำบุญก็คือการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาสามคุณพระศาสนาช่วยทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเช่นหลังคาศาลาโหเนี่ย
เอาโหคืออะไรอะครับ
<laughs> โหก็คือพังลูกนะ
แล้วพังคืออะไรอะครับ
พังก็คือมันพังนั่นแหละครับ
อ๋อ
<laughs> เราก็มาช่วยกันนะซ่อมแซมบูรณะปฏิสังขรณ์ศาลาที่มันพังไป หลักธรรมในการเป็นสาวกที่ดีในทางพระพุทธศาสนายังมีอีกมากมายลูกๆสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ที่พระอาจารย์ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะ หน่วยการเรียนรู้ครั้งต่อไปจะเป็นสื่อเกี่ยวกับอะไรฝากลูกๆคอยติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะแล้วอย่าลืมฝากติดตาม TikTok ของพระอาจารย์เป้กันด้วยเจริญพร
Baby what's up เจอกันครั้งแรกก็ทำหัวใจจะตึบตาส่งแบบเธอ